เฮ้ยยูสบกายไงกระผม Master Clear Game Kieoto นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft PE ไอ 0.10.4 นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของคุณมิกเซอร์นะฮะ
ครับผมกำลัง ขมักเขม้นในการสร้างนะตอนนี้ก็จะทำสวนสนุกอยู่
กำแพงวอลมาเรียเหรอ
อาควาครับอาควา
อาความมาเรียสินะ
ทำด้วยน้ำนะฮะ เพราะว่าทำด้วยน้ำเลยตั้งชื่อว่าความาเรียนะฮะ
ทำได้แค่นี้กำแพง
ยัง
โอเคนะเดี๋ยวผมขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง ทำ Monster Park แป๊บ
ครับผมทำเป็นสวนสนุกนะฮะ
นะฮะ โอเค
ผมกำลังจะทดลองทดสอบประสิทธิภาพของรถไฟ ไม่ใช่จะบอกทำไมวะ
นะฮะ
กำลังจะทำสวนสนุกรถไฟขนาดย่อมๆนะฮะธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมาก
ขนาดสนย่อม Yes
เช้าสักทีว่ะ เล่นเมื่อกี้แม่งยังไม่เช้าสักที
นะฮะ เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เช้าแล้วไง
มันเราจะบ่นทำไมว่าไม่เช้า
เมื่อกี้ไม่ยังไม่เช้าอ่ะ
ก็เหรอโอเคโอเค อือฮึ กำแพงวอลมาเรียเอ้ยอควาวาเรีย ใช่ไหม
อความาเรียครับอความาเรีย
ชื่อนี่
ได้ก๊อปเข้ามาทางดุนนะฮะ
<laughs> เกือบนะฮะ เกือบก็มาจากวอลมาเรียนะอีกหน่อยนี่เดี๋ยวได้โดนแบนแน่นอน
แน่ครับ
แม่
มันช่างอลังการซะเหลือเกิน
หรือเปล่า
อ้าวต่อไปเป็นการทดลองครับ
เมื่อกี้นี่มันบินเหรอ โอเค
ซิกู
เดี๋ยวมันต้องมาต่อตรงนี้โอเค โอเคนะเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ น่าจะมั้ง โอเคนะฮะ Monster Park ก็มืดๆอย่างเงี้ยแหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาสร้างเล่น Minecraft มัน เฉยๆโอ้ยพูดจนปวดหัวแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็เงียบๆเนอะ
เงียบอีกแล้วครับ สงสัยเราได้ตัด part แน่ครับเงียบขนาดนี้
<laughs> เงียบขนาดนี้
เงียบขนาดนี้ตัด part แน่นอนครับ ทำไมไม่ถ่ายตอนทำเสร็จแล้ววะ
ก็นั่นดิ
งั้นทำไม่เสร็จแล้วค่อยไปเล่นเลย
ก็ ว่ะโอ้ยตกเขียว ก็มาแล้วสร้างไปนั่นแหละก็ช่างมันโอ้ย
เริ่มจะมึนแล้วฮะ
ใช่เริ่มจะมึนแล้วเนี่ย
ว้าวเซโก
ช่วงนี้มันก็เงียบๆเนอะ
เออ
คุณกิน ภาค7ก็มากี่ตอนแล้วนะ
คุณกินภาค7นะฮะมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็
ไปดูที่เพจเขาได้นะฮะ
เจ็ดได้นะฮะ
แต่เป็นซับอังกฤษ
ครับนั่นแหละ <laughs> เงียบอีกแล้วอ่ะ
ก็ดูกันไปนะฮะ
เออ
ทนดูไปก็ต้องรอภาคไทย เอ้ยไม่ใช่ซับไทย ก็รอได้แค่เนี้ย
ใครที่รอภาคไทยก็รอต่อไป
นะฮะ คุณมิกเซอร์เราก็ ทำถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยดีกว่า ทำไมมันเงียบบ่อยจัง
มันหมดอะมุกอะมันไม่เหมือนกับเล่น Survivor ไงถ้าเล่น Survivor มัน
มุกเยอะ
มุกเยอะ
เรา ไปแวะเยี่ยมเยียนสักหน่อยดีกว่านะฮะ แม่ รถไฟเหาะ ขอลองสักตาหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้
ขอบคุณครับ
จุดสตาร์ทอยู่ที่ทางเข้าเนี่ยแต่ว่าทางเข้ายังทำไม่เสร็จ
ไป อ้าวชิบหาย คือทำเพื่ออะไร
บอกว่าไปเล่นตรงโน้นไปเล่นตรงโน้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 น
คือ ตรงไหน
ตรงโน้นน่ะ
ตรงเนี้ย
<laughs> ข้างบนนู้นสุดข้างหลังสุดตรงนู้นไอหินบล็อกตรงนั้นน่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นั่นน่ะอ๋อ คือยังทำทางไม่เสร็จอ่ะ ยังทำ
อ๋อทำแบบมันออกไปแต่ขอบฟ้าหาพี่ตูนอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ผมเบื่อครับ ผมเบื่อครับผมเบื่อพี่ตูน
ก็ผมรู้ว่าผมเล่นหลายครั้งแล้วแต่ก็ มันไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะมันก็เงียบอ่ะก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะโอ้โหแม่งเอาชิบหาย เดี๋ยว อ้าวชิบหาย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เมื่อกี้นี่มันคืออะไร
เอาไป
เมื่อกี้นี่คืออะไร
เล่นใหม่ดิเล่นใหม่ดิ
งั้นลองเล่นใหม่นะฮะคือเมื่อกี้นี้ภาพมันคืออะไรมันหลุดอะ
ภาพหลุด
เมื่อกี้รถไฟหลุดรางนะฮะแม่งก็ยังวิ่งได้ต่อ
ผมทำเองอะ
เล่นแบบเด็กๆนี่แหละดีที่สุด
นารากุซัมบะนะฮะจำชื่อไว้
ไข่แล้วนั่นเอ้า คุณพมิครับ
ครับ
มันไม่ร่อนไปตรงนู้น คุณช่วยมาต่อตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นไว้นะครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ เร็วๆเร็วๆตรงนี้เลยที่ผมยืนอยู่นี่
ลุกไปดิ
นั่นแหละ
ข้างบนไปเล่นข้างบนไปเล่นที่เดิม
โอเคนี่ เลิกยังไม่เลิกเล่นกันอีกเหรอ
<laughs> เล่นได้เล่นดีเล่น
ก็มันก็ โอ้โห เดี๋ยวนะ จุดสตาร์ทมันอยู่นี่ผมไปวางตรงนู้น ผมก็นึกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นทางหวนกลับ ก็คือว่า
คือทางเข้าอ่ะคือตรงนี้ครับ ทางเข้าก็คือทางนี้แต่ว่าคือแบบว่าเล่นแบบสามารถเล่นได้หลายๆรอบครับพอถึงเวลาจริงๆก็จะกลับมาเล่นที่เดิมมันก็จะเข้าไปใหม่
โอเคโอเคนะฮะ รางรถไฟคุณเป็นอะไรที่เกรียนมาก แล้วตอนนี้คนในหัวสมองคนดูบอกมึงเอาอะไรมาให้กูดูอะไรประมาณนี้แน่นอนนะฮะ
นะฮะ
นะฮะอ้าวโอ้โหมาเรีย
แต่ผมทำ
มาถึงแล้วจ้า เอาเฮ้ย มันจะช้อนกลับ
ยังคงยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ยังทำอยู่เลย
ไอคนเล่นนี่แม่งก็ไม่เกรงใจคนทำเลย
ทำเลย ไปเล่นใหม่ก็ได้
ตูมเละ
ตูม
ไปไปเลิก กลับบ้านกลับ โอ้ย คลิปนี้อย่าหาสาระ ผมเตือนไว้ก่อนเลย อย่าหาสาระจากคลิปนี้ เพราะคุณหาไปยังไงคุณก็หาไม่เจอ เพราะ
ไม่มีครับ ยังไงก็ไม่มี
ยังไงก็ไม่มี คุณหาไปแทบตายคุณก็ไม่เจอ
อีกสิบไป
โอ้ย โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก มาแคสไมค์ครับเล่นๆเท่านั้นแหละ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
นี่ฮะ
See you again say goodbye ไปละ บ๊ายบาย บอกลาเขาหน่อยดิ
บายครับเดี๋ยวค่อยเจอผมนะครับรอผมมีช anel ของตัวเองก่อนแล้วค่อยไปดูแล้วกันนะ
นะ
บายจ้าบังแจ้
โอ้โห แล้วก็สำหรับคลิปผมนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe กันด้วยนะฮะ สำหรับคนที่เพิ่งดูนะ ก็ Subscribe หน่อยแล้วกันก็ช่วยๆหน่อยเหอะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีกำลังใจ cast เกมเลย ก็คนนี่ไลค์ก็น้อยมากนะฮะ โอ้ยปวดหัว
คนอีกนานเลยครับ
โอเค ก็ขอจบจริงๆแล้วเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ ขอเตือนอีกรอบ อย่าลืมกดไลค์และติดตามด้วยนะฮะ เตือนเตือนเตือนไว้ก่อนเลย เรื่องกดไลค์นี่ผมนี่เครียดมากๆเลย ไม่ค่อยมีใครกดไลค์ให้เลยบอกตรงโอ้โห
ไม่มีใครกดให้เลยมากกว่าครับ
โอ้นั่นแหละนะ โอเคแล้วก็จบจริงๆแล้วอ่ะ see you again say goodbye ไปละบ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยแคสไม่จะทำสวนสนุกเสร็จดีกว่า